ยกน้ำหนัก แบบราชาหล่อเท่ ปิดไมค์เปิดไมค์ปิดไมค์ อืม ยกยกยก อย่างไม้มันจะเบาหน่อยนะ อันนี้เป็นการอัดคลิปโทรศัพท์ นะ ดังไปติดลิขสิทธิ์ อืม มันกี่บาทเนี่ย อืม อืม เครื่องบินก็ได้อยู่นะ อืม เอาไม่สามารถตั้งค่าเรียกเงิน มันมีปุ่มให้ตั้งค่าด้วยเหรอ ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย กดกดไม่ติด เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย การติดตั้งเกม ความไวของเลน อืม เล่นเกมต่อ เออเออเออ ยกโคตรเยอะยกได้โคตรเยอะเลย อ๋อมันขั้นสิบห้าไว้แล้วมันต้องยกได้ร้อยพันโลอะ ล้านนึงเหรอ อืม ยกน้ำหนักแบบราชาหล่อเท่ ยก ยกมาเอ้า มันเอาสายฟรีนะ ไม่ซื้ออะไรเลย เป็นไงสายฟรีก็เล่นได้โหด สายคนเล่นเกมยกน้ำหนักแบบเนี้ย สายฟรีอ่ะก็โหดเหมือนกันถ้าเกิดเรา เล่นน่ะ เล่นแค่สองวันเอง อืมเล่นแค่สองวันเองตัวใหญ่ใครแอดมา ใครแอดมาเนี่ย ยกต่อ อืม ยกต่อยกต่ออืม เนี่ย เงี้ยว มา ไม่มันจะเบาเลยนะโทษนะโอเคนะ อืมยกต่อไม่รอแล้วนะ ไม่โคตรเบาเลย อืมยกกันต่อเลย ยก เฮ้ย เฮ้ย อืม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเอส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 ไอเอส มีน้ำแดงจะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมจะกินน้ำแดง เฮ้ย บ้านมีบ้านด้วย I S T S T เฮ้ย เกิน มีน้ำแดงมันเห็นเป็นสามพันอะมันบั๊กนะ มันเป็นเงินตั้งหาก มีน้ำแดงจะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมจะกินน้ำแดง ของฉัน โอ เอ็ม จี สองอะ เดี๋ยวอัดตอนเที่ยงนะ โอเคนะ ดอโอเคนะ ยกต่อไม่รอละ อืมยก ยกเหมือนราชาหล่อเท่เอ้ย ใครแอดมา ไม่อยากรับ แอด มีน้ำแดงมีน้ำส้มมีน้ำส้ม อืมอืมพี่น้อง คุณต้องขวาใครสักคนก่อนงั้นเหรออย่าคิดนะว่าเชื่อ ไม่เชื่อ หรอก ก็ตายไม่น่าเลยอุ้ยต่อตอร์ปิโด เกินบ้านไปต่อตอร์ปิโดอันนี้ไปอันนี้ ข้อสิบแปดคือเท่าไหร่สองแสนห้า อืมคน ความเร็ว อืมมองก็ แสดงว่าเขายก เฮ้ย นั่นไงอันนี้มันกักพลังไว้ ต่อเราตรงตอนเที่ยงอันนี้เราตัดลง เขากักพลังไว้ทุกคน แล้วพรุ่งนี้เราลงบันทึกรับสั่งก๊กนะ เราเวลเพิ่งเวลหนึ่งเองขอไปฟาร์มก่อนเขาเปิดเซิร์ฟไทยแล้ว อืม ลืม สวัสดีตอนนี้อยู่กับช่อง คนน่ารักนักซินเดียฝากติดตามไม่ถึง ให้ถึง ร้อยผู้ติดตามเราจะเราจะมาเปิดหน้านะ สวัสดีไอ้ต่อตอปิโด อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ ผู้เล่นไม่มีบัญชีเดี๋ยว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 โคตรคุ้นเลย ไอ้วันนั้นไง ไอ้มันชื่อว่าผู้เล่นไม่มีบัญชี โคตรคุ้นเลย อุ้ย มันยังยกกินสออยู่เลยครั้งนั้นน่ะ ครั้งนี้มันยกต่อตอร์ปิโดแล้วผู้เล่นไม่ไอ้ผู้เล่นไม่มีบัญชีเอ้ย ภารกิจเราคือเราจะไปซื้อรถ รถถังแล้วเราจะมายกรถถัง ให้ท่านผู้ชมดู ฮัลโหลพี่น้องประชาชนทุกท่านเฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ลุงตืด ไหน คือบอกเธอ อ้าว
โอ้ไม่กดใจไม่กดตายไม่กดตาย
คือบอกว่าเธอไม่รักฉันแล้วเหรอ
อืมตูด
ก็อยู่บ้านนะครับผมไม่ได้เล่นน้ำอะไรเลยนะครับผมนะ ครอบครัวผมนะนะไม่ได้เล่นน้ำเลยจริงๆนะครับผม โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวทุกคนครับผมก็สำหรับคลิปนี้ดีเมอร์สตูดิโอนะฮะสุขสันต์วันสงกรานต์ให้ผมวันสุดท้ายสวัสดีครับ
เล่นน้ำไหมนั่นน่ะ
มาติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะให้ฟังแค่เสียงพี่ดีเมอร์ ถ้าเกิด หนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งสองห้าเก้า ชื่อโคตรฮา ชื่อโคตรฮาแต่ก็ได้อยู่นะ อืมอืม ไอ้ผู้เล่นไม่มีบัญ เฮ้ยผู้เล่นไม่มีบัญ ผู้เล่นที่ไม่มีบัญชี บัญชี หรือว่าจะให้เรา ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วก็ฝากติดตามให้ถึงร้อย คนนะ เราขอไลค์แค่สิบไลค์พอ บอกคอมเมนต์ด้วยว่าจะจะให้เราถ่าย อี พี ถ่ายต่อ โอ จี สองหรือจะให้ถ่าย บันทึกลับสามก๊ก
ที่อยากรู้ไหมมีตัวเอิร์ธไหมในนี้ ในนี้มีตัวเอิร์ธไหม
ไม่มี
ใช่เอิร์ธเองไหมใช่ไหม
อืม มีน้ำแดงจะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมจะกินน้ำแดงมี มีน้ำแดงจะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมจะกินน้ำแดง ก๊อปเสียงมิกกี้เมาส์ จริงๆอะ เราอะมีไมน์คราฟแต่เราไม่อยากเล่น เพราะเรามีไมน์คราฟของปลอมไม่มีของจริงหรอก เราพยายามเล่นของจริงอยู่เพราะเพิ่งโหลดมาแบบฟรีๆ อืมแล้วใครยกต้นไม้มาตรงนี้เนี่ย อืมทุกคนมันไม่ใช่ต้นไม้ มันต้นไม้อะ มีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีน้ำแดง อืม เฮ้ย อืมอันนี้มันกดอีโมจิร้องไห้เนี่ย มีน้ำแดงมีน้ำเสื้อมีน้ำเสื้อ ไม่อืม โยนทิ้ง มันจะกดอีโมจิร้องไห้แต่มันก็กดไม้ มีน้ำแดงจะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมจะกินน้ำแดง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ให้ทำคลิปอะไรฝากคอมเมนต์ด้วย บายบาย